สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานบัญชีนะคะ รายได้ตามประสบการณ์ค่ะ ที่บริษัทมิกเวล สำหรับเพื่อนๆที่สามารถเริ่มงานได้ทันทีนะคะ บริษัทจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดค่ะ ไปดูพร้อมกันเลย บริษัทมิกเวลที่นอนแล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางพลีนะคะ เปิดรับสมัครพนักงานบัญชีค่ะ หนึ่ง อัตรา โดยคุณสมบัตินะคะ วุฒิปวช ปวส หรือปริญญาตรีค่ะ สามารถใช้โปรแกรม Express Microsoft Office Word แล้วก็ Excel ได้นะคะ มีความขยันอดทนค่ะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี มีใจรักงานบริการ มีประสบการณ์ในสายงานจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายได้ค่ะ สามารถเริ่มงานได้ทันที โดยเงินเดือนนะคะ จะพิจารณาตามวุฒิการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ค่ะ ทำงาน หก วันวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง เพื่อนๆที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ค่ะ และ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หก แปด หรือเข้าไปสมัครได้ที่บริษัทค่ะ สถานที่ตั้งเลขที่ หนึ่งหกสี่ทับสองถึงเจ็ด นะคะ หมู่ สิบ ค่ะ ถนนเทพารักษ์ กิโลเมตรที่ สิบหก ซอยบางปลา ยี่สิบ นะคะ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เพื่อนๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ สนใจงานนี้เข้าไปสมัครกันได้เลยจ้า ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ